เฮ้ย
อ่ะ
เต็ม
ครับผม
เพลงที่สองปล่อยมาถึงจะเจอโควิดกระแสก็ยังปังเหมือนเดิมเป็นไงเราสองคนสำหรับเพลงนู้น
ก็ดีครับ คือทุกคนก็ให้การตอบรับดีมากครับ
อืม
ครับผม
เพลงใจมันรู้สึก
ใจมันรู้สึกคือ
อ่ามันจะรู้สึกนะฮะ
อ่ะถ้าเกิดบอกอะไรก็คือตอนแรกมันมีการเปลี่ยนชื่อเพลงนิดนิดหน่อยครับผมเพราะว่าด้วยเรียกว่าอะไรอะ
ชื่อนูต
อัลกอริทึมของ
เออ
YouTube ด้วยครับผมชื่อนูดบางทีพอ search เข้าไปแล้วมันไปเจออย่างอื่น
อ่า
<laughs> ที่ไม่ใช่เพลงครับผมเราก็เลยเปลี่ยนเป็นใจมันรู้สึกนูดครับผมเพราะว่าเราจะได้เหมือน
อ่า นูดอ่า
search แล้วเจอหน่อย
อ่า
กลัวว่าแฟนคลับจะไป search เจออย่างอื่นแล้วเขาจะตกใจกันครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับผมก็ครับ <laughs> ประมาณนั้น
ก็เลยเปลี่ยนเป็นใจด้วยรู้สึกนูด
ใช่ครับผมแล้วตอนนี้ก็คือมันเหมือนมันเกิดมาจากด้วยแรกๆแฟนคลับหลายๆคนบอกว่า search แล้วไม่เจอ search แล้วไปเจออย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยเปลี่ยนออกมาเป็นใจมันรู้สึกนุกแล้วตอนนี้ก็ดีครับ
ครับผม
กระแสเป็นไงบ้างฮะ
กระแส
ก็ดีครับเราก็ได้เหมือนแฟนๆก็ชมว่าเราทั้งสองก็เห็นพัฒนาการของเราทั้งสองคนผ่านตัว MV Nude อะไรอย่างเงี้ยทั้งท่าเต้นทั้งskill
อืม
การร้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีครับ
การทำงานของเราสองคนเริ่มแบบว่ามีทิศทางที่ชัดเจนกันเหมือนกันมากขึ้นแล้วในการทำงานเพลง
โอ้ ก็ถือว่าชัดเจนครับ
เออความ
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างเราสองคนก็เพิ่งไปคุยกับทางบริษัทมาอะไรก็มีการวางแผนนู่นนั่นนี่กันอะไรเงี้ยก็คิดว่า แฟนๆที่รอติดตามก็น่าจะเจอกับเราทั้งปี 2021 นี้
ใช่ครับ
อันนี้คือแบบตีตั๋วแบบคู่เป็นดูโอ
ครับผม
เออเป็นดูยาวเลย
ยาวเลยใช่ไหมหรือว่าจะเดี่ยวกัน
ใช่
อ่า
คือตอนนี้เหมือนคู่เจเลอร์ X ไอซ์ พาริสก็จะเป็นคู่ Official แล้วครับผมจะเป็นดูโอที่เป็นดูโอแบบ Official แต่ว่าพวกเราสองคนเนี่ยก็ยังจะทำเพลงเดี่ยวกันอยู่ แต่ว่าพอเรามารวมกันเนี่ยเราก็จะกลายเป็นดูโอ
ครับผม
ครับผม
ก็คือนี่คือเจเลอร์ครับอันนี้คือพาริส
เป็นอะไรประมาณนั้น
X กันเป็นก็เจเลอร์ X พาริสครับผม
นิด
ครับผม
แต่ว่าเรื่องงานคู่ก็ยังมีกับงานเดี่ยวก็มีไปพร้อมๆกัน
<laughs> ก็อย่างนั้น ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เนี่ยครับอย่างที่พี่เจบอกก็คือเรามีการวาง year plan ไว้แล้วว่าเราจะมีการปล่อยเพลงยังไงบ้างมันก็จะมีการสลับระหว่างเดี่ยวกับคู่กับดูโออะไรของเราไปเรื่อยๆครับ
อืม อืม
ครับผม
ในเรื่องของผลงานการแสดงล่ะคะปีนี้ปีหน้าปีนี้แล้วล่ะเออจะมี ปีหน้าเราว่า
เออ
ปีนี้ผมมีหนังครับผมหนังที่มันจะเข้าครับผมจะเข้าช่วงปลายมีนาครับผมก็
ที่กำลังจะเข้า
ผมรู้สึกว่าผมน่าจะพูดได้แค่นี้ตอนนี้ครับผม
ลุ้นไม่กับสถานการณ์ตอนนี้ก็อาจจะต้องเลื่อนไปอะไรเยอะ
<laughs> ครับผม ผมว่าผมพูดได้แค่นี้ดีกว่าครับผม <laughs> เพราะว่าไม่แน่ใจด้วยจริงว่าจริงๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าครับผมแต่ว่าก็มีแน่ๆครับผมช่วงมีนาก็จะเป็นหนังที่ผมเล่นกับพี่ต่อธนภพครับผมก็เดี๋ยวทุกคนจะได้ติดตามกันแน่นอนครับ
อืม อ่า อืม
ครับของผมก็ตอนนี้ก็มีแผนคร่าวๆก็จะมีถ่ายหนังในปีหน้าครับแต่ว่ายังอยู่ในช่วงการคุยเรื่องสัญญากันอยู่อะไรเงี้ยครับผม
ครับ อืม อืม
ครับก็น่าจะได้เห็นผมกลับมาเริ่มแสดงในปีกลางในประมาณแบบกลางปีปลายปีหน้าครับ ขออุบไว้ก่อนนะครับครับ
อย่างเจเจเองอย่างปีที่แล้วก็แบบรับปริญญาอะไรเรียบร้อย
อ่า
ครับ
แล้วก็
เรื่อง
จะบวชอะไรงี้ไหม
อะไรนะครับ
บวช
บวช
มันคิดอยากจะบวชไหมอะไร
อ๋อ
ในปีหน้าอะไรเงี้ยมี plan
อืมก็ถ้าสมมติว่าโอกาสมันมาแล้วเวลามันเหมาะสมก็อาจจะบวชครับ
อุ๊ยอยากเห็นนะ
อย่างเราไปงานแบบงานบวชเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันมี feel ไหมว่าแบบเอออยากแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆผมก็อยากนะแต่ว่าด้วยความที่จังหวะของเรามันยังเราคิดว่ามันยังไม่ลงตัวอะไรเงี้ยเรายังมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องห่วงอยู่ทั้ง ที่บ้านที่เชียงใหม่ด้วยแล้วก็ทั้งงานของเราด้วยเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสเหมาะเจาะแล้วเรารู้สึกว่าเราจะตั้งใจกับมันจริงๆแล้วอะไรเงี้ยเราก็คงจะบวชครับผมคือมันต้องวางแผนนิดนึงครับคือถ้าสมมติว่าครับ <laughs> ครับครับแต่อยากบวชครับ
อืม
ครับ
โอเคนะ
ครับ โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ